โรงเรียนโคกกลางวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาฬสินธุ์เขต 1 จัดการศึกษาแบบเรียนรวม โดยมีนักเรียนโรงเรียนท่าช้างรัฐประชาพัฒนา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มาเรียนรวม ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 10 คน มีนักเรียนทั้งสองโรงเรียนจำนวน 89 คน โรงเรียนโคกกลางวิทยาได้น้อมนำพระบรมราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษาด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ สู่การปฏิบัติ โดยใช้นวัตกรรมการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการ ส่งเสริมทักษะอาชีพและมีงานทำโดยใช้วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศแบบ 3 Star Model ตามแนวทาง เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ความสำคัญของนวัตกรรม โรงเรียนได้ตระหนักถึงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก พัฒนาการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน จัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการกับการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 มาประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาเพื่อให้สอดคล้องแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษา จึงได้ดำเนินงานที่เน้นด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ส่งเสริมทักษะอาชีพและมีงานทำ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการได้แก่ ทักษะกระบวนการคิด ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย อยู่อย่างพอเพียงและมีจิตสาธารณะ จุดประสงค์และเป้าหมายของนวัตกรรม 1 เพื่อบริหารจัดการโรงเรียนโดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ 2 เพื่อเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้พระบรมราโชบายด้านการศึกษาการมีงานทำ มีอาชีพ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน 3 เพื่อปลูกฝังและพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและประกอบอาชีพในอนาคต 4 เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการ ผ่านการดำเนินกิจกรรม 3 Star Model โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นเข้าใจ คือศึกษาเรียนรู้ทฤษฎีแนวคิดวิธีการ รูปแบบการบริหารจัดการการศึกษา วิเคราะห์สภาพบริบท วางแผน กำหนดเป้าหมาย โดยให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการ จัดทำกิจกรรม สร้างความเข้าใจกับครูนักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ขั้นเข้าถึงคือ แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงาน มีการนิเทศ กำกับติดตามและทบทวนหลังปฏิบัติ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ประกอบด้วย 8 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ กิจกรรมผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ กิจกรรมปลูกผักสวนครัว กิจกรรมทำอาหารคาวหวาน กิจกรรมธนาคารขยะสร้างรายได้ กิจกรรมทอเสื่อ กิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมตลาดนัดหัดค้า ขั้นพัฒนา คือ การตรวจสอบและวัดประเมินผลโดยใช้เครื่องมือการติดตามการดำเนินกิจกรรม จัดแสดงผลงานความสำเร็จ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์และขยายผล ผลการดำเนินการ 1 โรงเรียนได้รูปแบบการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมทักษะอาชีพและมีงานทำโดยใช้วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศแบบ 3 Star Model ตามแนวทางเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา 2 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการ โดยรวมมีค่าเฉลี่ย 83 ซึ่งอยู่ในระดับดีมาก ปัจจัยความสำเร็จ โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากองค์กรภายนอก การมีส่วนร่วมกับผู้มีส่วนได้เสียกับการจัดการศึกษา ครูมีความรู้ความเข้าใจ และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบูรณาการสอนในแต่ละกลุ่มสาระ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี มีทักษะชีวิต สามารถสร้างอาชีพเกิดรายได้ เมื่อจบการศึกษาไป ชุมชนเกิดความตระหนักในการให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอน โรงเรียนได้ดำเนินการโดยมีเป้าหมายพัฒนานักเรียน พัฒนากิจกรรม และพัฒนาสถานศึกษา ภายใต้รูปแบบ 3 Star Model ตามแนวทางเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และวงจรคุณภาพเดมมิ่ง ส่งผลให้นักเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานการมีงานทำ มีอาชีพ เป็นที่ยอมรับในทุกภาคส่วน ส่งผลให้รับรางวัลดังนี้